ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่คลิปนี้อาจจะมืดไปสักนิดนึง เนื่องจากตอนนี้เป็นเวลาตี 4เศษๆครับ <coughs> แต่ในเวลามืดแบบนี้นะครับ ผมมีภารกิจสำคัญนะครับ ขับขบวนรถ พิเศษสินค้าทดลองขบวนที่ 1413 บางซื่อ-สุพรรณบุรี ศรีสำราญ วิ่งเต็มระบบก็คือยาวไป ชุมทางบ้านทุ่งโพเลยครับ ซึ่งสำหรับคนที่ติดตามเรื่องรถไฟนะครับคงจะพอทราบวันนี้ว่า เส้นทางสายสุพรรณบุรีนะครับ มีรถวิ่งให้บริการในปัจจุบัน เพียงแค่ ออกจากกรุงเทพเย็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เช้าวันจันทร์ออกจากสุพรรณบุรี แต่เส้นทางสายนี้นะครับก็ได้มีการ ลงทุนปรับปรุงไปเป็น ทาง100 ปอนด์นะครับ เป็นทางมาตรฐานเหมือนทางสายอื่น รวมทั้งมีการปรับปรุง สะพานนะครับ ตามจุดต่างๆให้ รองรับน้ำหนักโหลดเผา 20 ตัน หรือ U20 ไปด้วย ซึ่งก็เป็นที่สงสัยให้แก่หลายคนนะครับว่าเส้นทางสายนี้ทำไมถึงได้ ลงทุนไปมากมายนะครับ เพียงเพื่อ แค่รถวิ่งวันสัปดาห์ละเที่ยว ดูก็คงจะไม่คุ้มค่านะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ที่ต้องทำกับสายสุพรรณก็เพื่อ ลงทุนในอนาคตนะครับ จนในที่สุดนะครับวันนี้ 22 มีนาคมนะครับก็ได้มีการทดลอง เดินรถนะครับสินค้า ก็หวังว่าสายสุพรรณนะครับจะได้มี การวิ่งรถเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งในด้านรถโดยสารและรถสินค้า ก็มืดอาจจะมืดสักไม่น้อยครับมืดเยอะเลย แต่ก็หวังว่า คงจะได้พอเห็นเข้ารางกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอเที่ยวกับช่วงเย็นนะครับจะได้เห็นการ โหลดตู้มาด้วยเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวนี้จะเป็น รถแคร่เปล่าไปก่อนครับ ก็เราไม่ได้เห็นรถจักรวิ่งเข้าสายสุพรรณบุรีมานานแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับที่จะได้เห็น ตัวรถจักรแล้วก็รถสินค้าวิ่งเข้าสายสุพรรณบุรี หวังว่าต่อไปจะได้มีการเดินรถประจำนะครับ ใช้รถจาก GEA ซะด้วยนะ GEA 4528 นะครับ ใช้รถจาก GEA ซะด้วยนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ว่าทางสายสุพรรณได้รับการปรับปรุง จนให้รถจักรใหญ่นะครับ เข้าสายสุพรรณได้แล้วฮะ